มื้อนี้สิพา FC ไปซื้อกรอบ iPhone ค่ะ เราสิไปซื้ออยู่ช็อปแอปเปิล เราก็นั่งลีมูซีนเราคือเก่า รถไฟใต้ดินค่ะ รถไฟใต้ดิน มาแล้วจอด จอด จอด จอดค่ะ อันนี้สิเป็นโอเปร่าเด้อค่ะ โรงละครโอเปร่า ข้ามถนนกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดช็อปแอปเปิลแล้วเนาะค่ะ เจอเซอร์ไพรส์ค่ะ ปิด แม่ว่านะ บ่เป็นหยังค่ะ เรามาย่างเบิ่งอั่นไฟเขาประดับไฟช่วงคริสต์มาส ห้างอยู่ใกล้ใกล้กับช็อปแอปเปิลนั่นล่ะค่ะ ตกแต่งประดับโชว์สินค้า แต่ว่างามงาม เขาเฮ็ดงาม อันนี้ก็โชว์แบบพวกกระเป๋า ห้างนี้สิเป็นห้างขายของแบรนด์เนมเด้อค่ะ สิชื่อห้างว่า Galeries Lafayette อยู่โอเปร่า งามค่ะ ตารัก เด็กน้อยเลิกโรงเรียนมาพ่อกับแม่ก็พามาเบิ่งไอ้นี่ล่ะ ตอนนี้อากาศก็หนาวอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าคนน่ะหลาย ตรงนี้เขาสิจัดโชว์เป็นล็อกเป็นล็อกเด้อค่ะ จัดโชว์เป็นล็อก แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ของที่เขาสินำเสนอขาย แต่ว่าจัดได้ตารักดีค่ะ เบิ่งเพลินเลย ย่างเล่นไปเรื่อย แต่ว่าก็ระวังคนอยู่ค่ะ พู้นน่ะ มีแต่อันงามงาม บ่อยากเมือบ้านเลยพี่น้อง ย่างเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งไฟเขาประดับไฟงามงาม ส่วนมากสิเบิ่งแต่อยู่ในอั่นโทรทัศน์ เบิ่งในข่าว ถ้าผู้ใดว่างว่างก็ออกมาเบิ่งกันค่ะ ไฟงามคัก เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ FC เบิ่งเพลินเลย อันนี้สิอยู่หน้าห้างค่ะ ประดับไฟอย่างงามเลย ข้างบนสิเขียน Galeries Lafayette ห้างสิมีหลายตึกค่ะ แล้วแต่เราสิเข้าตึกใด ไปค่ะ เราเข้าห้างกัน หนาว ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้างแล้ว ก็สิมีของแบรนด์เนมต่างต่าง แล้วแต่ละยี่ห้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาประดับไฟกันค่ะ ต้นคริสต์มาสต้นบักใหญ่เลย เราก็เดินเบิ่งของกันก่อน เบิ่งซื่อๆค่ะบ่ซื้อ <laughs> อันนี้ก็สิเป็น Gucci ค่ะ Gucci ชั้นใต้ดินสิมีขายแต่รองเท้าเด้อค่ะ รองเท้าเต็ม หลายยี่ห้อคัก
Vous voyez Chanel? À droite, il y a une petite porte, vous sortez tout de suite à ce moment-là. Bonne journée, monsieur.
อันนี้อยู่ข้างนอกห้างค่ะ ข้างนอกก็ประดับไฟคือกัน